สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทักทายกันครับผม วันนี้มีเมนูวันหยุดครับ มาตามน้านักตกปลาที่บ่อตกปลาข้างบ้านนี่แหละครับ ข้างวัดคลองมอนครับ เอาอุปกรณ์มาด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ลงเบ็ดครับ มัวแต่นั่งไลฟ์นั่งถ่ายอยู่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ บ่อตกปลาว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ บรรยากาศบ่อตกปลาครับผม เหมือนเคยครับ ใต้ต้นไทร ต้นโพสิ เรียกต้นโพนะต้นนี้ อาศัยมากับรถของน้าเขา ผมมีอุปกรณ์มาอยู่นะ มีเบ็ดมา แต่ว่ายังไม่ได้ตีหรอก มัวแต่นั่งไลฟ์อยู่ครับ เพิ่งไลฟ์เสร็จ ไลฟ์ขึ้นมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆ ครึ่งชั่วโมงครับ ให้ดูบรรยากาศ บ่อนากุ้ง วันนี้น้ำเยอะเลยครับ น้าเขาอยู่ข้างในนู่นนะ น้ำเยอะมาก ฝนตกต่อเนื่องกันเป็นอาทิตย์แล้วครับ นึกว่ามันจะหนาวแล้วยังไม่หนาวอีก ชอบบรรยากาศธรรมชาติครับ อันนี้เป็นหมู่บ้าน สุขสำราญคาแนลครับ น้าอยู่ข้างในนะครับ บรรยากาศโดยรวมของบ่อตกปลานะครับผมไซส์ยังสวย เป็นโลเลยตัวนี้ ผลงานน้าเขาเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งของชาวบ้านนะครับ ไม่ได้เลี้ยงปลานะครับ เป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง แต่ทีนี้เวลาเปิดน้ำเข้าน้ำออก มันก็จะมีปลาเข้ามาครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาช่อนนะครับ เข้ามากินกุ้งในบ่อ เขาก็ให้ตกออก ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับ เป็นปลาธรรมชาติปลาช่อนธรรมชาติ เป็นบ่อกึ่งธรรมชาติแหละครับ เป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้งแล้วปลามันเข้ามากินกุ้งเขาก็ให้มาตกออก ไปตกได้ก็คือจ่ายค่าปลา มีฝีมือขนาดไหนก็ใส่กันไป อยู่ข้างถนนนะเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีเสียงดังรบกวนหน่อยครับ บริเวณรอบๆก็เป็นบึงน้ำซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าโซนนี้เมื่อก่อนก็คือเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลาของชาวบ้านเขาครับ อันนี้มันความเจริญมามันก็เปลี่ยนไปครับ ถมบ่อขายที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้วครับ ก็ยังมีอยู่น้อยครับ ตรงนี้มันลึกเข้ามาจากปากซอยประชาอุทิศ 90 ซอยหลักก็ไม่เหลือแล้วครับ เป็นหมู่บ้านจัดสรรไปหมดแล้วครับ ให้ดูวิวดูบรรยากาศกันแล้วกันนะครับผม จะมีตัวไหม จะมีตัวหรือจะมีตอครับ ตรงนี้ตอไม้เยอะ ตอไม้เยอะครับตรงนี้ เหยื่อใต้น้ำอาจจะโดนตอก็ได้ จะมีปลาตัวไหนอยากออกกล้องไหม ลองดูนะครับ จะได้ตัวไหม มีแต่หญ้า เมื่อเช้าน้าก็ได้ตัวไปแล้ว น้าก็ได้กันคนละตัวแล้วครับ ไซโลเลย ผมยังไม่เจอตัว ตีเบ็ดยังไม่คล่องเลย มีปลามากัดก็ถือว่าโชคดีแล้ว ปลาตาบอด โอ้ย ไม่ติดครับ ไฟขึ้นเลย โดนตัวครับ โดนตัว โดนครับ โดนกัดไปทีหนึ่งแต่ว่าไม่ติด วัดไม่ติด วัดไม่ติดซะแล้ว โอ้โห ได้หญ้ามา <laughs> ไม่หมาเลย เมื่อกี้โดนกัดตรงนี้แหละครับ แต่วัดไม่ติด ตีย้ำที่เดิมดู จะมีตัวหรือจะมีตอ ตกปลาก็ต้องขยันตีครับ ตีเหยื่อปลอมตกปลาช่อนก็ต้องขยันตีครับ ไม่เหมือนตกปลาหน้าดินที่ปั้นเหยื่อ ถ้าตกปลาหน้าดินปั้นเหยื่อก็ตีลงไปแล้วก็นั่งจิบน้ำชารอได้ รอปลามากินเหยื่อ แต่ตกเหยื่อปลอมต้องตีแล้วก็กอเดินรอบบ่อไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ไม่กัดก็ต้องย้ายหมาย ท้อไม่ได้ ท้อไม่เจอตัว ตีย้ำๆดูครับ เพราะปลาช่อนมันนิสัยขี้รำคาญครับ แล้วมีอะไรผ่านหน้ามันบ่อยๆ ตอนแรกอาจจะไม่กัด พอมีผ่านบ่อยๆ มันจะกัดครับ มันที่มันกัดที่มันติด มันนี่ไม่ใช่ว่ามันหิวนะครับ มันกัดด้วยความรำคาญ มันรำคาญมันก็กัด ลองตีล้อตะลิ่งดู ลองตีล้อตะลิ่งดูครับตีไปกลางบ่อแล้วไม่มี ตีไปเรื่อยเปื่อย ไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญอะไรนะครับ แดดออกมาแล้ว เจอแต่หญ้า <laughs> โอเค วันนี้ไม่หมานอากาศก็ย้ายหมาย ตรงนี้ไม่มีตัว ไม่มีตัวก็ต้องย้ายหมายแล้วครับ หญ้ารกมากเลยตรงนี้ ใต้โกกระโดน ต้นโพที่ไม่ได้ต้นกระโดน ย้ายหมายครับเดี๋ยวเดินไปหาน้าเขาทางโน้น อันนี้ไม่มีตัว โอ้ย หญ้ารก ไม่เจอปลาแต่จะเจองูหรือเปล่าเนี่ย ย้ายหนีครับย้ายหนีตรงนี้ไม่มีตัว ย้ายไปฝั่งโน้นดีกว่าน้าก็ตีอยู่ตรงโน้นกัน เรามาตีอยู่ตรงนี้คนเดียว ไม่เจอตัวครับไม่เจอตัวหมายนี้มันเคยได้ตัวครับลองมามุมนี้ดูเมื่อกี้ไปตีตรงใต้ต้นโพไม่เจอตัวเลยครับมีแต่ตอ ตรงนั้นตอเยอะ ตรงข้างรหัสน้ำมีตออยู่ ลองดูมุมนี้ครับ คลองนี้มันชอบเหยื่อใต้น้ำ ย้ายหมายไปเรื่อย ตรงไหนไม่กัดก็ย้ายครับ หญ้าเยอะจังหญ้าเยอะจัง กระดีเก่าๆครับ กระดีเก่าๆ น้าก็ตีเหยื่อผิวน้ำก็ตีเหยื่อกบกระโดดสารคามผมตีกระดีเหล็ก กระดีเก่าๆ หมันแต่หญ้า มีแต่หญ้า มีแต่หญ้า ไม่มีปู่ ไม่มีตา มียาย <laughs> มีแต่หญ้าครับ ได้แต่หญ้ามา ไม่มีปู่ มุมนี้ มันเคยโดน มันเคยมีตัว เขาใส่รองเท้าบูทกางเกงขายาว เสื้อแขนยาว ผมเล่นรองเท้าแตะ เสื้อแขนสั้น เกงขาสั้น หาเรื่องนะเนี่ย โอ้โห ว่าแล้วไง เจอรังมดเข้า เจอรังมดเข้า เหยียบรังมดเข้า ดีนะเป็นรังมดไม่ใช่รังแตน ตีเลาะตะลิ่งก็แล้ว ตีกลางบ่อก็แล้ว เงียบวันนี้ ไม่หมานเลย น้าก็ได้ไปสองตัวแล้ว ถ้าโดนมันต้องโดดเหยงเลยแหละ ได้แต่หญ้ามา หมานแต่หญ้า